ฮะมีคนถามว่าทำไมตอนนั้นนะครับนะฮะพรรคส้มถึงได้ชนะ14ล้านเสียงนะฮะเพราะว่า ประชาชนด้อมส้มเขายังไม่เห็นสันดานมันครับ แล้วก็ประชาชนด้อมส้มและด้อมแดงก็ยังไม่เห็นผลงานลุงครับ เพราะนั้นมึงไม่ต้องมาแบบว่าลุงดีขนาดนู้นลุงดีขนาดนี้ทำไมลุงถึงไม่ชนะเลือกตั้งก็เพราะตอนนั้นมึงไม่เห็นผลงานลุงไง แล้วก็เพราะตอนนั้นมึงก็ยังไม่เห็นสันดานของนักการเมืองส้มไง นะฮะแต่ถ้ามึงเห็นสันดานของพรรคการเมืองส้มแล้วนะถึงทุกวันนี้เนี่ยนะครับที่ดีแต่ปากเนี่ยนะฮะมึงจะเลือกต่อก็แล้วแต่ครับเป็นเวรกรรมของพวกมึงแล้วนะฮะ เช่นอารมณ์ประมาณนะฮะหมอหมาอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าผลงานมึงอะเยอะจริงผมยอมรับผลงานหมออ๋องอะเยอะจริงก็คือใช้งบไปดูงานสิงคโปร์เนี่ยหลักล้านเนี่ยนะฮะนะฮะแล้วก็มีภาพออกมาคือนั่งถือกระป๋องเบียร์นะฮะยืนกินอยู่ริมถนน สุดท้ายก็ต้องนะฮะเอาตังมาคืนนะฮะเพราะทนแรงกระแสไม่ไหว นะฮะไม่พอแค่นั้นผลงานอย่างที่สองก็คือเอางบสภานะฮะไปเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านนะฮะ ถามว่า นะฮะก่อน14ก่อนที่มึงจะเลือก14ล้านเสียงมึงเคยรู้ไหมว่าสสมึงโง่ถึงขนาดอ่านตัวเลขผิดอ่ะ ถามตรงๆอ่ะตอนที่มึงเลือก14ล้านเสียงมึงเคยรู้ไหมว่ามันอ่านตัวเลขผิด 2-3 รอบเนี่ยนะฮะแล้วมึงเคยรู้ไหมว่าจะมีภาพกระเด้าเสากระดกตูดอยู่บนมานั่งอะไรเงี้ยนะฮะ นะฮะอยู่นอกสภานะฮะกระเด้าเสาเข้าไปในสภาเป็นโรคซึมเศร้ามึงเคยรู้ไหมนะฮะ ก็นี่ไงนะฮะนี่ไงเขาถึงบอกว่าทำไมถึงจะเพิ่งไปเคลียร์มันไงนะฮะอย่าเพิ่งไปรีบเอามันออกอย่าเพิ่งไปรีบยุบมันอย่าเพิ่งไปรีบเตะตัดขามันต้องให้ลากมันก่อนลากให้มันมาเล่นก่อนนะฮะพอมันเป็นเกมยาวเนี่ยพี่เข้าใจไหมกลยุทธ์เกมยาวคือพี่จะทำความรู้จักกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยพี่ต้องคบนานๆนะฮะให้เรียนรู้กันไปพอพี่เรียนรู้ปุ๊บพี่ก็จะเห็นสันดานมันแค่นั้นเอง